สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับกับผมในวัน หวยออกนะครับ ขอให้คุณโชคดี เลขชุดนี้สวยมาก ประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก่อนชมสูตร ขอให้โชคดี ชุดนี้สวยโปรดได้มาฟังคำเตือนกันนะครับ ข้อมูลในคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกกฎหมายเท่านั้นเองนะครับ ครับคุณครับก็นะครับเป็นวันที่เราจะต้องมาลุ้นกันอีกแล้วนะครับสำหรับท่านที่ชอบนะครับในการแสวงหาโชคนะครับคุณครับ ก็ไม่ทราบนะครับว่าในชุดต่างๆนะครับก็อยากจะนำเรียนชุดที่ดังเดิมนะครับคุณครับบางครั้งมันย้อนแบบนี้นะครับ อ่านี่เราให้ตั้งแต่งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมก่อนที่จะมาออกนะครับให้สองเก้า สองเจ็ดนะครับเลขงวดนั้นก็ไม่ได้ออกออกที่เจ็ดสองนะครับสองเก้าก็ยังไม่ได้ออกนะครับอ่าแล้วก็มางวดที่แล้วนะครับคุณครับนี่นะครับวันที่หนึ่งนะครับก็แบบนี้เลยนะครับสองเก้า สองสี่ อ่าบางครั้งเราเลขกันมันย้อนนะครับคุณครับก็พิจารณาในสูตรที่กระผมได้ให้คุณคุณไปแล้วนะครับแต่เราก็ยังถูกนะครับงวดที่แล้วนะครับสองเก้า สองสี่แต่มีบางท่านถูกสี่แปด แปดสี่กันเยอะนะครับเพราะเลขเราสรุปนะครับคุณครับมันอย่างนี้จริงๆนะครับคุณครับเนี่ยเนี่ยนะครับงวดสิบเจ็ดเห็นไหมครับเนี่ยหนึ่งสองเก้าตรงๆนะครับก็ไม่ออกนะครับออกที่เจ็ดอ่าออกที่เก้าเจ็ดสองนะครับแล้วก็มาออกสองเก้าอ่าตรงๆนะครับก็แบบนี้เลยนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ บางสูตรนะครับมันแบบนี้ ก่อนที่เราจะไปถึงตัวเลขสำคัญที่ว่านะครับขอให้โชคดีชุดนี้สวยสุดเนี่ยเลขมันออกได้แค่ชุดเดียวนะครับเลขมันออกได้แค่ชุดเดียวนะครับอยากให้ย้อนดูตัวนี้สักหน่อยนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับเลขก็ไหลมาแบบนี้เลยนะครับก็ยังไม่พลาดจริงๆนะครับคุณครับเราก็จัดไปเมื่อวานนะครับ อ๋อนี่ก็เป็นชุดเก่านะครับที่เจ็ดแปดสี่นะครับที่ ก็เอามาให้ย้อนดูนิดหน่อยนะครับคุณครับอ่าตัวนี้ก็ถ้าหากคู่เขายังอยู่แบบนี้นะครับ ก็เร็วๆเลยนะครับคุณครับ แล้วก็สูตรตัวนี้นะครับไม่ทราบว่าเก้านะครับสามศูนย์เนี่ยนะครับมันก็เป็นเลขถูกสามตัวอย่างงวดที่แล้วนะครับมันจะออกหรือไม่นะครับก็ชมชมผ่านๆไปนะครับเพื่อความถามว่ายังไม่แน่นอนใจก็ได้โปรดเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับ นี่ก็แค่แค่สองชุดนะครับอย่างที่เขาถูกงวดที่แล้วเห็นไหมครับเนี่ยหก สอง เก้าอ่าแปด สอง หกนะครับแต่มันพลาดไปแต้มเดียวนะครับมันออกเก้าเอาหก สอง เก้านะครับงวดนี้มันก็ได้แบบนี้นะครับ ตัวนี้สามห้าแปด อ่านะครับสามห้าแปด แล้วก็มาชุดอ่าเมื่อสักครู่นะครับสามเจ็ดศูนย์เนี่ยนะครับแล้วก็มาสูตรที่ถูกตรงๆอยู่อย่างนี้นะครับน่ากลัวสูตรนี้นะครับยังน่ากลัวสูตรนี้อยู่อีกสูตรหนึ่งนะครับนี่นะครับมันถูกสามตัวทุกงวดนะครับเนี่ยสามตัวทุกงวดนะครับหกศูนย์เจ็ดเห็นไหมครับแล้วก็อะไรนี่นะครับนี่เจ็ด สองเก้า หกเก้าสอง งวดนี้นะครับถ้าเราสามเรามานะครับสามเจ็ดสองเก้าสี่ก็จับไปสามตัวแบบนี้นะครับคุณครับ อลองพิจารณาเอานะครับ แล้วก็นะครับมาถึง ชุดที่ ขอให้โชคดีนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับ ก็เอาสูตรง่ายๆเลยนะครับมาให้คุณได้ลองพิจารณาดูนะครับตัวนี้นะครับคุณครับเราจะชี้แจงเลยนะครับบางท่านก็ยังไม่ทราบนะครับสูตรเพื่อ เสริมความมั่นใจของท่านนะครับนี่เราใช้อะไรนะครับเนี่ย เจ็ดตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้หลักแสนหลักสิบนะครับหลักแสนหลักสิบหลักแสนหลักสิบแล้วก็มาตัวล่างที่เรานำมาประกบนี่นะครับมันเป็นเลขได้คู่นะครับตัวนี้ก็คือ เลขง่ายๆเลยนะครับคุณครับก็คือหลักแสนกับหลักหน่วยนะครับที่เรานำมาทำนะครับก็นี่นะครับก็มีที่มาแล้วครับคุณครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับมั่นใจได้เลยสำหรับช่องให้แม่นๆของเรานะครับ เรามาหาคู่กันก่อนเลยนะครับเอาแค่สี่งวดนี้นะครับเพื่อเสริมความมั่นใจนะครับบางท่านก็บอกไม่ต้องมาคิดแล้วละหวยก็ออกวันนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับคุณครับเราเอาสิ่งที่ไม่เป็นจริงมาได้ไม่เอาหรอกนะครับเอาเลขที่ถูกจริงๆแล้วก็ให้มันเป็นจริงๆเป็นแต่งวดนี้เขาจะหยุดเดินหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับเก้าศูนย์ เนี่ยคุณครับเนี่ยเจ็ดนะครับนี่เราเราสังเกตดูนะครับเอาแบบนี้นะครับคือเอาคู่ออก เราหาคู่ออกนะครับ หาคู่ออกนะครับที่จริงอะหกกับเจ็ดมันอยู่ด้วยกันตรงนี้เราไม่เอานะครับเราเอาแค่คู่ออกก่อนนะครับอย่างเงี้ยเราดูเป็นข้อสังเกตนะครับมันออกเจ็ดศูนย์อ่าเจ็ดศูนย์นะครับตัวนี้เจ็ดศูนย์อ่าแล้วก็มาดูตัวล่างของเราที่เราจะนำขึ้นไปนี่นะครับก็คือสูตรตัวนี้นะครับเนี่ยอ่านะครับเราได้อะไรครับสอง สาม สี่ ห้า หกอ่านี่นะครับเราจะใช้แค่นี้นะครับคุณครับแล้วก็จะสไลด์ขึ้นไปแบบนี้นะครับสไลด์ขึ้นไปอย่างนี้อ่านะครับนี่คือจุดยืนของเรานะครับ ถ้าหากเขายังอยู่งวดนี้นะครับเราก็คงจะได้มีโชคกันบ้างนะครับ เนี่ยนะครับเมื่อเราได้เจ็ดศูนย์เราตั้งเจ็ดศูนย์เอาไว้อย่างนี้นะครับเจ็ดศูนย์เอาไว้นี่นะครับเราหกขึ้นมานะครับมันก็ถูกในตัวนี้นะครับเจ็ดศูนย์หกอ่านะครับเจ็ดศูนย์หกแล้วก็มาดูงวดที่เพิ่งผ่านไปนะครับมันออกที่นะครับเก้าเจ็ดสองนะครับเราได้อะไรนะครับ แปด นี่นะครับเก้าเนี่ยเก้าคู่กับอะไรนะครับก็ต้องให้ตรงตัวนี้เขานะครับ ศูนย์ หนึ่ง สองอ่านี่นะครับเก้ามากับสองครับ เก้ามากับสอง อย่างนี้เลยนะครับคุณครับแล้วก็มาดูตัวนี้ก็สไลด์ขึ้นไปยังไงนะครับ ตัวที่สามของเรานะครับ เราได้สี่ ห้า หกเนี่ยคุณครับเจ็ดอ่านะครับเจ็ดมันก็ไปเลขสไลด์ขึ้นไปใช่ไหมครับเนี่ยเจ็ดอ่าเราก็ตั้งตัวนี้เอาไว้นะครับเก้าอะไรครับเก้า สองแล้วเอาเจ็ดมาเสียบเนี่ยนะครับคุณครับบางทีมันก็อยู่ในหน่วยสิบของเขาเองนะครับเก้าก็มาหลักร้อยนะครับก็ลองลองสังเกตดูนะครับคุณครับลองสังเกตดูอ่านะครับ เราผมนั้นทำด้วย ใจจริงๆนะครับคุณครับไม่มีเลยนะครับแม้แต่นิดเดียวนะครับถ้าหากว่า ผมโกหกคุณคุณนะครับเพียงนิดเดียวหรือเอาความไม่เป็นจริงมาให้คุณได้ชมนะก็ขอให้ผมเนี่ยมีอันเป็นไปเลยนะครับเพราะผมตั้งใจทำบุญทำกุศลจริงๆนะครับตอนนี้นะครับเพราะบางท่านนี่อยากจะแสวงหาโชคกันนะครับคุณครับเออแล้วก็มาดูว่าที่ผ่านไปนะครับว่ามันได้จริงหรือไม่นะครับสามตัวแบบนี้นะครับ ห้า เนี่ยคุณครับเราวิ่งหกใช่ไหมครับเนี่ย อ่าหกเขาก็มาหลักร้อยจริงๆนะครับคุณครับอ่าลองดูนะครับเนี่ย เจ็ดอ่าหลักร้อยนะครับเก้าหลักร้อยหกหลักร้อยหกมากับอะไรนะครับ เจ็ด แปดเก้าเนี่ยคุณครับเก้าเขาก็มาหลักหน่วยซะนะอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็มาดูนะครับ ก็สังเกตให้ดีๆนะครับคุณครับวันนี้ก็ขอให้เป็นไปตามสูตรที่เราตั้งหมายไว้ก็แล้วกันนะครับหกมากับเก้าแล้วตัวนี้เราต้องสไลด์ขึ้นไปนะครับเราได้อะไรครับ ศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยคุณครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ขึ้นไป หนึ่ง สอง สามขึ้นไปนะครับเราก็ตั้งตัวนี้เอาไว้ครับเนี่ย หก เก้าอ่าครับเราเอาสองมาเสียบตัวนี้ไม่ถูกนะครับก็แบบตัวนี้มันกลับนะครับแค่หน่วยสิบเองนะครับมันก็หก สอง เก้านะครับหก สอง เก้าเลยนะครับ คุณครับก็ขอให้ทวยเทพพยดานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระสยามเทวาธิราชที่ปกป้องบ้านเมืองของเราให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ปลอดภัยให้ทุกท่านนะครับได้โชคดีกันบ้างนะครับ มาลุ้นนะครับวันนี้นะครับ เราได้อะไรนะครับ สาม สี่เนี่ยคุณครับระหว่างสี่ สี่มากับอะไรสี่มากับเก้า สี่กับเก้าของเรานะครับทีนี้ถ้าเราใช้สูตรนี้เราจะสี่ใช่ไหมครับ ห้า หก เจ็ดเนี่ยคุณครับเนี่ยถ้าสี่เข้ามาหลักร้อยจริงนะครับคุณครับอย่างเช่นตัวนี้เจ็ดหลักร้อยเก้าหลักร้อยหกหลักร้อยถ้าสี่มาหลักร้อยจริงนะครับคุณครับเราก็คงจะได้มีโชคกันบ้างแล้วนะครับ หรือยังไงนะครับถ้าหากยังไม่ถูกอกถูกใจไปชนเลขดับเลขอะไรของคุณก็ได้โปรดนะครับชมเพื่อความบันเทิงไปก็แล้วกันนะครับและตัวที่เราจะสไลด์ขึ้นไปเขาได้อะไรนะครับคุณครับ อ่าเราก็ดูนะครับ ศูนย์เนี่ยมันได้ตัวเก่าเห็นไหมครับเนี่ยศูนย์หนึ่งเป็นตัววิ่งอ่านะครับแค่นี้เองนะครับคุณครับก็หวังว่านะครับสูตรนี้นะครับ ด้วยเดชบุญนะครับคุณครับก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวลนะครับ ที่ปกป้องคุ้มครอง ของเรานะครับทุกๆท่านโดยเฉพาะทหารกล้าของเรานะครับขอให้คุณคุณโชคดีปลอดภัยทุกๆท่านนะครับที่ท่านอุทิศแม้กระทั่งชีวิตนะครับเพื่อพวกเราอยู่เย็นเป็นสุข นี่นะครับแล้วก็ตั้งเลยนะครับถ้าสี่ของเรามาหลักร้อยจริงนะครับก็สี่ อ่านะครับเจ็ด หนึ่ง หรือสี่ หนึ่งเจ็ดก็คงจะเป็นอย่างนี้นะครับพออย่างเช่นพวกนี้มันกลับเห็นไหมครับอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้เขาไม่กลับนะครับเนี่ยตรงๆเจ็ด ศูนย์แล้วก็หกนะครับตัวนี้กลับนะครับเก้าเห็นไหมครับเนี่ยเก้า เจ็ด สองนะครับก็คือกลับตัวหน่วยสิบวันนี้ที่ผ่านมานะครับหก ห้านะครับอ่าเก้าเรากลับเป็นสองไปนะครับเอาสองขึ้นไปอย่างนี้นะครับสอง เก้างวดนี้เรากลับไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครับก็ขอให้นะครับสูตรนี้นะครับ ย้ำนะครับคุณครับลองทำเลยนะครับสำหรับท่านที่ทำสูตรเป็นนะครับตัวนี้ก็คือหลักแสนกับหลักสิบนะครับหลักแสนหลักสิบนะครับตัวนี้ก็คือ หลัก <laughs> แสนกับหลักหน่วยนะครับคุณครับมันได้คู่แบบนี้เลยนะครับก็คงจะนะครับถูกอกถูกใจคุณบ้างนะครับยังไงก็ขอให้คุณคุณ ใช้วิจารณญาณเอาก็แล้วกันนะครับคุณครับก็ขอให้โชคดีนะครับสิบนิ้วของกระผมเนี่ยขอก้มกราบทุกทุกท่านนะครับที่มีความหวังดีต่อทางช่องของเรานะครับ สวัสดีขอบคุณครับ